เผาถ่านเตาสังกะสีถ้าไม่มีอุปสรรคเรื่องฝนฟ้าอากาศก็จะไม่เกิดปัญหาใดๆทั้งสิ้น เตานี้ผมเผาถ่านได้อย่างสะดวก ฝนไม่ตกหลายวันแล้ว ฟืนแห้ง เตาเผาถ่านถูกใช้งานมาหลายรอบแล้วก็จะเผาถ่านง่ายขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะการกลบดินการโกยดินดินก็จะมีความร่วนซุยมากขึ้น เผารอบนี้ผมจะแซะร่องช่วงกึ่งกลางเตาด้วย อากาศก็จะได้ไหลเข้าไปจนถึงปล่องท่อควัน ทีแรกผมก็คิดว่าไม้ที่ถูกตัดไว้ค้างปีเผาเพียงไม่กี่เตาก็น่าจะหมด
ที่
แต่ตอนนี้เผามาหลายเตาแล้ว ไม้ก็ยังถูกใช้ไม่หมดเลย ก็ถือว่าดีที่มีไม้ใช้และเป็นไม้แห้งด้วย จะได้จุดไฟติดง่ายแล้วก็เป็นท่อนใหญ่ๆ บางส่วนก็จะเอามาเผาให้กลายเป็นถ่าน ไม้ท่อนใหญ่ผมจะวางไว้จุดกึ่งกลางเตา ส่วนไม้ท่อนเล็กก็จะวางไว้รอบๆ แล้วก็เถินด้านบนจะเป็นไม้กระถินที่ถูกตัดมาแบบสดๆหลักของการเผาถ่านแน่นอน
จุดประสงค์
ยังไงก็ต้องได้ถ่านอยู่แล้วส่วนหนึ่ง แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องการมากกว่าถ่านก็คือ น้ำส้มควันไม้ ผมไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะเผาถ่านบ่อยๆ เผาถ่านครั้งนึงก็ต้องเก็บน้ำส้มควันไม้ให้ได้เยอะที่สุด เรียงไม้ด้านท้ายเตาเสร็จแล้วก็จะมาเรียงด้านหน้าเตา ด้านหน้าเตาผมจะใช้ไม้แห้งล้วนๆเลย แล้วก็ใช้ไม้ท่อนที่ไม่ใหญ่มากไม้ที่อยู่ด้านท้ายเตาไม่ได้เรียงสูงมาก
ไม้
ก็จะต้องกะขนาดไม้ เวลาเรียงแล้วก็จะได้เสมอกัน เวลาคลุมสังกะสีกลบดินก็จะได้ทำงานง่ายๆ สะดวกสะดวกสังกะสีที่ใช้คลุมเตาผมก็ใช้สังกะสีเก่าที่ถูกใช้งานเมื่อครั้งที่แล้ว
สัง
แผ่นไหนเริ่มผุก็จะเอาไปคลุมด้านท้ายเตา ด้านท้ายเตาอุณหภูมิไม่สูง ก็จะไม่มีผลกระทบต่อสังกะสีสักเท่าไหร่ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นสังกะสีที่ไม่ค่อยผุไม่ค่อยมีรู เพราะว่าอุณหภูมิด้านหน้าเตาจะมีความร้อนสูง ก็จะต้องใช้แผ่นสังกะสีที่มีความสมบูรณ์สักหน่อย แล้วก็จะใช้ได้หลายครั้งด้วย การกลบดินก็จะทำให้ดินไม่ไหลลงไปในเตา วัสดุรอบตัวผมก็จะเอามาใช้งานร่วมด้วยใบตองกิ่งไม้สดๆ ยอดหญ้าสดๆ ก็จะเอามาช่วยคลุมเตา จะทำให้เตาเกิดการรั่วน้อยลง คลุมเตาเสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาผมจะทำการเอาดินกลบเตา ดินที่ผ่านการกลบเตามาหลายครั้งก็จะเกิดการร่วนซุยเวลาโกยก็จะโกยง่ายมาก แต่ถ้าดินแห้งโกยแล้วมันฟุ้งเป็นฝุ่น ผมก็จะเอาน้ำลดก่อน เวลาโกยก็จะไม่เกิดฝุ่นฟุ้งกระจาย ก็จะเกิดความปลอดภัยต่อตัวเราด้วยที่โกยดินกลบก็อาจจะมีช่องมีรูเล็กๆที่ทำให้ดินไหลลงไปได้
ระหว่าง
ผมก็จะใช้ยอดกระถินยอดหญ้าที่อยู่ใกล้ๆเอามาคลุมแล้วก็กลบดินอีกทีนึง ถ้าดินไม่ไหลลงไปแล้วก็ถือว่าใช้ได้ได้ประมาณนึงแล้วผมก็จะมาจุดไฟด้านหน้าเตา
กลบดินได้
การจุดไฟถ้าใช้ไม้ไผ่ ไฟจะแรงดีมาก เปลวไฟจะไปเลียหน้าไม้ด้านหน้าเตา จะทำให้หน้าไม้ติดไฟเร็วขึ้นช่วยให้ไฟหน้าเตาติดเร็วขึ้น
ตัว
ผมจะใช้พัดลมตัวจิ๋วแล้วก็ใช้เครื่องเป่าลม เป่าลมเข้าไปให้ไฟในเตาติดเร็วติดแรงมากขึ้น ก็จะลดระยะเวลาการอยู่หน้าเตา แค่นี้ก็ทำให้การจุดไฟของเราสะดวกสบาย ไม่ต้องทนความร้อนอยู่หน้าเตาแบบนานๆหน้าเตาติดดีแล้ว
จุดไฟหน้า
ผมก็จะทำการหรี่หน้าเตา หรี่หน้าเตาผมจะใช้ท่อเหล็กขนาด สามนิ้วครึ่ง เอามาทำเป็นช่องให้อากาศไหลเข้าไปในเตาเพื่อจะได้เกิดการหมุนเวียน แล้วก็ผลักดันไปที่ท่อควัน แล้วก็จะใช้สังกะสีเอามาโปะมาแปะบริเวณด้านหน้าเตา แล้วก็ใช้ใบไม้ยอดไม้อย่างที่เคยใช้นั่นแหละ เอามาคลุม แล้วก็กลบดินตรงไหนดินมันไหลลงไป แล้วก็เอายอดหญ้ามาอุดเอาไว้ แล้วก็กลบดินกลบให้หนาๆเลยบริเวณด้านหน้าเตา มันจะเกิดโพรงได้ง่าย สังกะสีอาจรั่วได้เพราะความร้อนสูงเตาสังกะสีเตานี้ผมใช้ระยะเวลาการเผาสองคืน
เผาถ่านเตา
แล้วก็ปิดเตา เตานี้ผมทดลองเก็บน้ำส้มควันไม้แบบใหม่ด้วย ถ้าได้ผลดีหรือไม่ดีอย่างไร เดี๋ยวจะมาบอกเล่าให้ฟัง ช่วงนี้ขอทดลองก่อน แล้วก็ปิดเตาเอาไว้สองคืนมาเปิดเตา ไฟในเตายังดับไม่สนิทเท่าไหร่ ถ่านยังมีความอุ่นๆอยู่ ผมก็เลยลดน้ำดับเพื่อให้มั่นใจว่าถ่านจะไม่กลับมาติดไฟอีก เผาถ่านเตานี้ผมได้ถ่านอยู่ในเกณฑ์ปริมาณที่พอใช้และได้น้ำส้มควันไม้เกินที่กำหนดไว้ก็ถือว่าได้เยอะขึ้นกับการทดลองเก็บแบบใหม่ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ